สวัสดีครับผมสายญา โนนสังมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ทางเข้าหาปลานะครับผม ไป ของหาอยู่หากินพี่น้อง นี่นะครับ มื้อนี้สิมีไผมาบ่เนาะพี่น้องครับมาลุ้นเอาครับผม หาอยู่หากินวันนี้ เบิ่งครับมองกว้างครับผมมองหาอยู่หากินครับมื้อนี้ งานกัน มาหาหน้าให้เขาแล้วครับผมมื้อนี้ สิมาเรื่องประมาณครับมื้อนี้ หน้าเราก็ยกขาอยู่คือเขา โอ้ย เห็นพอดีเลยครับผมเบิ่งดูมาฮอดก็ได้โชว์เลยพี่น้อง มาโดนไหมครับเนี่ย
แต่2 ขวบ
นี่ครับ
วันมันอะไรกินไปหน่อย
เบิ่งครับ หน้าเพิ่นมาก่อนเบิ่งงานกันจักหน่อย โอ้ยชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง <laughs> มายามใดก็ ฟาดไปก่อนละพี่น้องเอ้ยชั่วโมงหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศหนองน้ำพี่น้อง
ตาม
ย่อพี่น้อง ย่อเรียงกันซ้ายไล่อยู่พี่น้องเอ้ยของหาอยู่กิน ไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง คล้องกันยาว ยาวไปฮอดพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันครับ ให้พี่น้องลุ้นกัน
เกี่ยวใหม่มันบ่อยาก แต่ว่าตัวนี้ 2 นาที2 ชั่วโมง
สวัสดีครับผมสายญา โนนสังคือเก่าแล้วครับผมมาฮอดจุดหมายแล้วครับมื้อนี้ก็ได้มาซ้ำ หมายเก่าพี่น้อง สิมานประมาณก็ติดตามด้วยครับผม ซ้ำหมายเก่านะพี่น้อง ฮึบมาแล้วพี่น้อง ฮึบมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ มาตึบเลย มาเป็นฝูง ฝูงเลยพี่น้อง เออตั้งแต่ลงมาหันนึงกันได้ โทษนะพี่ โอ้พี่น้องเอ้ย หากินคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า
แม่ผู้นี้ไปมันต้องเจ้าของได้ปลาคอขาย <laughs> มันสิกินปลานิลมาแอมแปะเอา เราได้เรามีผลประโยชน์เราอยู่นี่
มาแล้วพี่น้อง
เอา มา
เอาแล้ว
โอ้โห
โอ
เป็น้ฝู
ย
ง
ธรรมดาได้อพี่น้อง เดี๋ยวเอารถ
เอามื้อนี้มันเปลี่ยนอากาศเพราะอากาศเริ่มสิอุ่นบ่ อากาศเริ่มสิอุ่นปลาพอมีทิกอยู่บ่
สองสามสี่ตัวพี่น้องเอามาละ เรื่อยๆนะ สี่ตัวพี่น้อง
โอ้ยมันสิซบมาโดด เมื่อวานมา โยนแหลงหาขวด
โอ้ย
เมื่อวานนี้กัน เมื่อวานแหมันนอนครับ ปลากันนั่น ทำเจ้าของตัว ปลาตัวหน่อยปลาตัวหน่อยเก็บให้เรา
ฮึบมาแล้วโอ้ยเป็นฝูงพี่น้องโอ้ย
เอา
โอ้ยปลานิ่นใหญ่พี่น้องเอ้ย
บาทมาอีกมาใส่
ใหญ่ครับ
ปลากระสังตัวเดี๋ยวแม่ ฮะ โอ้ปลากระสังปลากระสัง เดี๋ยวรอด 2 โลพุ่นเรือ สุดกันนะครับ
นี่ไงพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ จับเบิ่ง
เฮ้
พี่น้องเบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาพี่น้อง บาทเดียวเบิ่งเอาโลด มาเที่ยวเดียวพี่น้องโอ้ มันมานี่
เปลี่ยนบรรยากาศที่ละ เที่ยเจ้า 2 โมงกว่ามากัน
โอ้ปลาคักพี่น้องคัก โอ้หมานคักพี่น้อง
อะไร ว่าชั่วโมงเดียวมันจะเป็นผลนะกับแม่มันชั่วโมง ตอนที่ถามมันมาเบิ่งว่าของหายสั่นจังสี่โวยวายกูแล้วว่าผู้ใดลักจังสั่นจังสี่มันบอกไปใส่เฮานะกล้องวงจร เห็นมันได้หลายมื้อละแต่สาย อยากบักโจกไปซื้อไม้ยามมันเสียเงิน
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
เขาก็เลยว่าโจก
มาคูแล้วครับผม
โตไปบอกโจกสะดุ้งโตอยู่น่ะห่างเด้ออยู่ห้องให้เฮาย่านโตไปซื้อไหมเลยว่านะ อีดาวมันผัดพอใจมันว่าคันมันบ่โพดว่าเห็นอยู่กล้องวงจรนี่บ่เห็นดอกมันว่านะ ใจประสงค์เจ้าของเฮ็ดเฮาบ่ได้ไปหวังสะดุ้งหยังมัน บอกเฟซออก มันเลยเครียด เรียกโจจอน หาจานยอมรับเลย
ฟังคุณเขาเลย
บ่แม่น มันมีซื่อๆแต่ดอกมันบ่อยาก มาเอ้าโอ้โห
มาแล้ว มาแล้ว เอ้ยสีชมพูอองตองเลยพี่น้อง กูมาแล้ว
เกิดมา ตาเห็นว่า
สีชมพูอองตองเลยพี่น้อง มาแล้ว นี่ครับมาแล้ว แม่นละบ่ โอ้ยเหลียวบ่เห็นพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไงเลยครับพี่น้อง ไงครับไงครับ นี่ตัวนี้ครับผมว่าเป็นอย่างที่ว่าบอกว่านินแท้มันนินแท้ มันมาใหม่กายพันธุ์เนี่ยมันเป็นสีขาวๆแต่ว่านินแท้ของแท้มันสิเป็นสีนิน ตัวนี้มันเป็นตัวมาใหม่แล้วมันเป็นสีเต็มโตเป็นว่านินแท้นินแท้ครับ หัวมัน ออกในแนว คือเก่าพี่น้อง เอาคือเก่า
ปลา
เอาที่อยู่ไว้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โดดแล้วเว้ย
หาแข็ง
สดๆนะนี่สด
ของหอมเลย 1 นาที1 นาทียกขึ้นมาก็ได้เลย โอ้
ไปแต้มนะครับพี่น้อง
เฮ็ดปลาแดกไว้เมื่อเฮ็ดปลาแดกแซ่บไว้ไหหนึ่ง เปิดออกมา ก็ได้ วัน ของเขามาพอดี ตัว เอ๊ะบ่ได้ ไอ้เหี้ยอู้ ปลากระสังบาดพี่น้อง
แค่ครับแค่
อาญา โอ้ยนี่มาเด้อนี่มาขับรถมาซะเดี๋ยวนี่มา
ได้อยู่แล้ว
ตาสั่งอย่างเดียว บ่ร้อยก็พอดอก ถามหาอยู่ พ่อเย็นถามหาอยู่ ถามหาลูกน้อง
ที่รอดไปก็ถามอยู่
น้องเขา
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต่อ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มัน ติดตามโนนสังเลยนะ ติดตามโนนสัง
ลงที่หมู่บ้าน หมู่บ้านก็ลงอยู่เลยที่นี่ละ
วันก็ลง
ลงอยู่เลย บ้านก็ลงอยู่เลย
โอ้ย
งามครับ งาม
เดี๋ยว
งาม
ยังเขาเจ้าล้มละลายไปกัน เจ้ายังฮักพวกเฮาได้บางทีเรามองกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
มาแล้วพี่น้อง ตึกๆ แล้ว
จ้า เอ้
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ย มาแล้วครับ สี่ตัว
ยกยำไหนกันนั่น มันเหรอนะ
มันแล้ว บ่ลืมข้าวเลยเหรอนี่ สั้นเนาะ แน่นอน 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 โอ้ย มันสิหมด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยกยามใดก็ได้ยามนั้นพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด คือเก่า หมานคือเก่า มาตามมาอีกแล้ว มาตามหากันเลยบัดนี้ ตำรวจเด้
เออ
ตำรวจหรือชาวบ้านบัดนี้
เอ้า
มาอีกแล้ว ตำรวจหรือชาวบ้านบัดนี้ ชาวบ้านมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาตามหากันอีกแล้ว
ดึงดังดึงดังแล้วนะ ว้าย มันในน้ำมันมีปลาอีหลีตัวเดียวแม่
คิดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิหลายคือบ่ปลาในน้ำ คิดเอาเบิ่งเอาเลย
มีปลา
คิดเอาเด้อว่ามันอยู่ในน้ำมันเหลียวบ่เห็นได้อพี่น้อง หมานคือเก่า
มาได้จังใดล่ะ
อันนี้ชาวบ้านบางส่วนเอาแต่ตามหากัน
โอ้ย อยากให้มาเห็นตอนช่วงกันสวยๆ อีกประมาณจัก 10 โมง 11 โมงไปหาเที่ยงสิหายแล้วบัดนี้ 5 โมงไปหาเที่ยงเงียบกริบ
เอามาตามกันอีกแล้วพี่น้อง อีกคือเก่ามาอีกคือเก่า โอ้ยแบบนี้มัน
ยา
หมวดหรือจามาอีกมาตามหากันอีกแล้ว โอ้ยใส่นี่ไหมพี่น้องเอ้ย
เออ
ลาบ
เนี่ยใส่นี่มันจะโล50เด้อโล50
โล60ก็ได้ไข่ปล่อยไข่ปล่อยไข่ออกพี่น้องเอ้ยหมานคือเก่าหมานคือเก่าพี่น้องงามเลยนี่มึงโหลดตัวปลาเขาอังล่าง
ยังมาพูดออกมา
หมานเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยปลามันนี่คือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องนะครับมาแล้วมาแล้วมายังมายังเฮ้ยโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วคือเก่าพี่น้องคือเก่าปลานิ่นไก่พันธุ์มาแล้วคุณนี่แหละเขาเอิ้นปลานิ่นไก่พันธุ์ครับ เนื้อแน่นๆ ฮึบเอาละพี่น้องมาอีกแล้วตัวหนึงจะเอาคือเก่าพี่น้องคือเก่า
ลูกขอบเนี่ยว่าไปหายิงปืนไปหายิงเห็นเขาบอกโอ้ยยิง
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
ไปยิงมัน
เอาละพี่น้องมาแล้ว ปลานิลทะเล นิลกลายพันธุ์มาอีกแล้ว เนื้อหลาย เนื้อหลาย มาอีกแล้ว
พวกหางแดงนี่ครับ นิลตัก นี่พันหนึ่งเด้ พวกหางแดง
โอ้ โอ้ อีสบแล้วครับพี่น้อง
ไปวะ
อยู่ อีสบครับพี่น้อง พี่น้อง อีสบมาแล้ว
โอ้ มาแล้วอีสบเว้ย นี่อีสบมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาสองตัว ที่อีสบนี่ มาทีละคู่คนเด้ มาที วันนั้นมันมา ตีทั้งหมดโจกเจ็ดตัวไหม หลักหลัก
อีสบใหญ่พี่น้อง อีสบใหญ่ อีสบครับพี่น้อง อีสบ ช็อตเด็ด อีสบ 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 โอ้ มาแล้วครับ ก็จะเห็นอีสบครับ โอ้
เดือนเป็นเดือน ยกตัวเลย ผมไม่สอบ
เอา มาอีกแล้วครับพี่น้อง เอา <laughs> วันเรือสิมา บักนี่หนีเรือแล้วพี่น้อง คือเก่า
มาเลย มา
คือเก่าพี่น้อง คือเก่า ของแท้ด้วยวันนี้ เอาปลาโชว์กันดู โอ้ ลูกของมึงอยู่ใกล้ๆ นี่ มึงไปเลย แมวเสร็จเลย มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เออ ปลาคอลูกของ
ปลานิลเอเลี่ยนแล้วเด้อเนี่ย คือเก่าพี่น้อง
ช่วงนี้เรียกปลานิลไข่ ปลากระบอก
เริ่มเลยเด้อ
ปลานิลปลากระบอก
โอเคครับผมกะมื้อนี้กะ ได้เวลาแล้วเนาะครับผมเดี๋ยวกะบ่ายๆก็ต้องไปเฮ็ดงานแล้วครับผมมื้อนี้กะมาซ้ำหม่องเก่าครับ มาเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ครับเบิ่งครับหน้าเพิ่น กำลังคั่วอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละผลงานมื้อนี้ครับผม เต็มอายะเลยพี่น้องคั่วจากนี้เลยเด้ครับพี่น้องนี่ คั่วให้เห็นๆเลยก้มจนปวดแอวแล้วพุ่น
เลย
8 โลอยู่ครับมื้อนี้ก็มาอีกได้หลายกว่าเก่าพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับนั่งคั่วกันอยู่นี่แหละครับ บ่ต้องไปยากอยู่บ้านเฮาครับเป็นข้าว เป็นว่า นี่ละเอาอยู่นี่ละเบิ่งเอารถพี่น้อง
ลองเลย หากินแบบบ้านๆเฮา
ก็สายญา โนนสังกะขอฝากไว้สำนี้นะครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้องเก็บหาอยู่หากิน ของม่อนคือเก่าแล้วครับผมสวัสดีครับ สายญา โนนสังครับผม